โค้ดเฮง แหวนเสริมความเฮง ที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง ตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮง เพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาเปิดดวงพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านการงานนะคะ ต้องบอกเลยการงานหรือธุรกิจของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ให้ระวังเรื่องความผิดพลาด โดยเฉพาะเรื่องรายละเอียดของตัวเนื้องานนะคะ เพราะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ในช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะ จนกระทั่งบางทีเราเบลอ เบลอแล้วเนี่ย เราอาจจะไม่มีความละเอียดในเรื่องของการงาน โดยเฉพาะใครมีลูกน้องหรือบริวารต้องพยายามนะคะ ใส่ใจในเรื่องของความถูกต้องของเนื้องานด้วย ด้านการเงินนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกเลยว่าการเงินยังพอที่จะมีนะคะ ก๊อกสอง ก๊อกสามอยู่ แต่อย่าสปอยตัวเองมากเกินไป ต้องระวังนะคะ และเผื่อเงินไว้ในอนาคตด้วย หลากหลายคนเดือนธันวาคมเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่าอัดอั้นตันใจอยากจะซื้อของอยากจะช้อปปิ้ง อยากจะอยู่ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขก็ต้องระวังด้วยและสำหรับในเรื่องของโชคลาภก็มีเข้ามาค่ะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ถูกเยอะแยะมากมาย จนทำให้คุณนั้นเปย์ตัวเองได้อย่างที่ต้องการ ด้านความรักนะคะ คนโสดที่เกิดวันอาทิตย์ต้องบอกเลยช่วงนี้ มีคนมากหน้าหลายตาเนี่ยมาทำให้หวั่นไหว นะคะ เราอยู่ในเดือนธันวาคมเดือนแห่งความสุข บางครั้งเราก็อยากสละโสด แต่ถ้ามีคนเข้ามาเสร็จแล้วพอเราคุยแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก็มีความรู้สึกว่าอยู่แบบโสดๆดีกว่า ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย คนรักเนี่ยจะอารมณ์แปรปรวนเป็นพิเศษ เราอาจจะต้องตั้งรับ เราอาจจะไม่รู้ว่าเขาจะมาอารมณ์ไหน เดี๋ยวก็โรแมนติก เดี๋ยวก็มีความรู้สึกอยากมีโลกส่วนตัว อ่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก็ต้องปรับตัวกันหน่อย และสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ระวังร้อนในนะคะ ใครที่เป็นสิว ใครที่เป็นฝ้าอยู่ก็อาจจะมีความรำคาญใจมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ใครที่ผิวแพ้ง่าย อ่ะ ช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของ เอ่อ อาการคันนะคะ พวกเชื้อราแบคทีเรียต่างๆให้ดีค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านการงานนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยถือว่าดวงเด่นนะ มีงานใหญ่ แล้วก็เป็นงานด่วนด้วย เรียกได้ว่าใครนะคะ ที่ทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีงานนะคะ ที่นำพานะคะ เอ่อ เรื่องของเงินพิเศษเข้ามา ส่วนใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ ทำงาน เอ่อ แบบอิสระก็จะมีงานใหญ่นะคะ งานที่อาจจะทำให้คุณยิ้มได้ในช่วงปลายปีนะคะ ธุรกิจก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับเรื่องการเงินนะคะ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยมีเหตุค่ะที่อาจจะเอ่อต้องจ่ายเงินนะคะ แบบไม่ได้เต็มใจจ่ายสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อมแซมต่างๆนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังให้ดี และสำหรับนะคะ ในเรื่องของโชคลาภพอมีค่ะ แต่อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมาย การเงินถือว่าใช้จ่ายคล่องค่ะ แต่ก็ยังไม่อู้ฟู่ ยังไม่เอ่อรู้สึกว่าเราสบายใจนะคะ ก็ยังมีความเครียดเล็กๆน้อยๆอยู่ ความรักคนโสดที่เกิดวันจันทร์นะคะ ต้องบอกเลยว่าอาจจะนะคะ รอรักแท้มานานจนเลิกหวัง แต่ไม่แน่นะ เดือนธันวาคมคุณอาจจะได้สละโสดก็ได้ และสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ ก็มีความสุขดีนะคะ คนรักก็เอาใจใส่ดูแลกันอย่างดี สุขภาพนะคะ ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนธันวาคมระวังเป็นหวัด ระวังไม่สบายตัว ระวังอาการครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะ ใครที่เอ่อมีความเสี่ยงนะคะ ก็ระวังในเรื่องของโรคที่มากับลมอย่างเช่นโควิดด้วยค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันอังคารประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านการงานนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยถือว่าการงานนะที่มีอยู่มันจะมีความมั่นคงมากขึ้น ใครที่ตกงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานที่มั่นคง ใครที่มีงานอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้ก้าวหน้า มีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดี มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะคอยให้การสนับสนุนเรื่องการงาน เรื่องธุรกิจก็จะต่อยอดไปยังสิ่งที่ดีๆในอนาคตด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันอังคารต้องบอกเลยว่าช่วงเนี้ยนะคะ ก็มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ แต่ต้องระวังรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นจากความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวได้นะคะ แต่พูดถึงเรื่องโชคลาภก็ถือว่าดีนะ ผู้ที่เกิดวันอังคารถือว่าการเงินนะคล่องตัวดีนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีนะคะ เงินก้อนเข้ามา มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์มรดก ความรักนะคะ คนโสดที่เกิดวันอังคารเนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วงเนี้ยโสดยาวๆค่ะอยู่ในช่วงรักตัวเอง คือคนรอบข้างอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักมาปรึกษาเรา จนเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากมีแฟนก็เกิดขึ้นได้ คนที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกเลยว่าความรักที่อยู่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยมีแต่คนอิจฉานะคะ ก็มีแต่คนอิจฉาในความรักของคุณ ในเรื่องของสุขภาพระวังนะคะ ปัญหาในเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับดวงตา ตาแห้งนะคะ หรือสายตาเราอาจจะเปลี่ยนในช่วงเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันพุธประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านการงานนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยต้องบอกเลยว่าการงานนะคะ เราอาจจะโดนขโมยผลงานหรือการงานเราอาจจะโดนก๊อปปี้โดนลอกเลียนนะคะ แล้วเราเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกหงุดหงิดกับสิ่งที่เราทำ มันเหมือนกับตอนแรกเราภูมิใจกับเนื้องานที่เราทำ แต่พอเราเห็นว่าคนอื่นทำตามนะคะ เราก็รู้สึกแบบไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ บางคนเนี่ยเปิดธุรกิจขายน้ำสมุนไพรอ่ะมีคนทำตามก็รู้สึกหงุดหงิดนั่นเองสำหรับเรื่องการเงินของผู้ที่เกิดในวันพุธนะคะ ต้องบอกระวังให้ดีค่ะนะคะ การเงินของคุณเนี่ยอาจจะนะคะมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึงนะคะ โดยเฉพาะรายจ่ายเนี่ยเกี่ยวกับตัวคุณเองนะคะ ของที่เราอยากมีอยากได้นะคะ และในเรื่องของหนี้สินก็ยังดูวุ่นวายอีลุงตุงนางอยู่ โชคลาภนะคะ ก็ยังไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ ความรักนะคะ คนโสดที่เกิดวันพุธในเดือนธันวาคมจะชอบใครดูให้ดีนะ ระวังเจอคนที่มีเจ้าของ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าความรักช่วงนี้สดใสเป็นพิเศษ คนรักเอาใจใส่และมีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศ สุขภาพนะคะ ของผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงนี้ระวังนะคะ ในเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับการกิน ไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นพิษนะคะ เอ่อ โรคที่เกี่ยวกับพวกเบาหวาน อ่ะ คอเลสเตอรอลต่างๆนะคะ และช่วงนี้ก็หลีกเลี่ยงการนะคะ ที่เราจะแบกของหนักด้วย เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องบอกเลยนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสการงานเนี่ยช่วงนี้นะเราต้องเข้มงวดกับตัวเองนะคะ เพราะคนรอบข้างเราก็เริ่มที่จะเข้มงวดกับเรา ดังนั้นผู้ที่เกิดในวันพฤหัสช่วงนี้ต้องขยันหน่อย เพราะว่าคุณอาจจะถูกจับตามองอยู่ อาจจะถูกจ้องจับผิดอยู่นะคะ ในเรื่องธุรกิจหรือการงานประจำที่ทำหรือแม้กระทั่งงานอิสระก็ตามการเงินของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้เงินนะคะ ที่หามาได้เราอาจจะต้องไปเอ่อปนเปื้อกับสิ่งที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นของสะสมอ่าหรืออาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงอ่าหรืออาจจะเอ่อเราอะชอบแต่งรถอ่าเราชอบแต่งบ้านนะคะ ช่วงนี้เสียเงินไปกับสิ่งที่เราชอบและก็หลงใหลเป็นพิเศษนะคะ โชคลาภก็เด่นพอสมควรนั่นเอง และสำหรับเรื่องความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้ใครกำลังแอบชอบใครอยู่ก็อาจจะต้องแอบชอบต่อไปยังไม่กล้าสารภาพรัก ส่วนคนที่มีคู่นะคะ อยู่ตอนนี้ที่เกิดวันพฤหัสต้องบอกเลยว่าตอนนี้คนรักขี้หึงเป็นพิเศษ จับตามองคุณนะคะ ทุกฝีก้าว สุขภาพนะคะ ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสต้องบอกเลยว่า อะไรก็ตามที่มันแบบเหมือนกับว่ามีอาการอย่างเช่น เอ่อ อาการร้อนในการพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็จะแสดงออกมานะคะในเรื่องของตัวร้อน อ่า หรืออาจจะแสดงออกมาในเรื่องของอาการเบอร์เบอร์ต่างๆ ดูแลตัวเองให้ดี ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านการงานนะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ทุ่มเทอะไรไป คุณจะได้ผลตอบแทนที่พึงพอใจ หมายความว่าเราทำอะไรไปอ่ะ เราจะได้ผลตอบแทนที่ดี ดังนั้นทำให้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรืองานที่ทำ และสำหรับในเรื่องของการเงินถือว่าดีค่ะ การเงินจะมีคนมาคอยช่วยเหลือ อะไรที่ติดขัดก็จะนะคะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอให้คุณนั้นมั่นใจและที่สำคัญพยายามซื่อสัตย์ต่อตัวเองและคนอื่นค่ะ ความรักคนโสดที่เกิดวันศุกร์นะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เราก็จีบเขาเต็มที่แล้ว เราก็แสดงความรู้สึกเต็มที่แล้ว เขาจะสนใจหรือเห็นหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ต้องหมั่นเอาใจใส่คนรักให้ดีนะคะ ช่วงนี้คนรักแสนงอนเหลือเกิน สุขภาพของผู้ที่เกิดนะคะ วันศุกร์นะคะ ในเดือนธันวาคมไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงนะคะ สุขภาพยังแข็งแรงอยู่นั่นเองค่ะ เปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านการงานนะคะ ต้องบอกเลยว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่บ้างานช่วงเดือนธันวาคม สนุกกับงานค่ะ สิ่งที่เราเจอมันเป็นสิ่งที่ท้าทาย เราก็เลยมีความรู้สึกสนุกกับมัน เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางคนอาจจะวางแผนในเรื่องของการทำงานปีหน้าไปแล้วก็มีความสุขกันไป ส่วนด้านการเงินนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ การเงินก็ปล่อยให้เงินทำงาน อาจจะมีรายจ่ายมีของที่อยากได้บ้าง แต่คุณก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมการใช้เงินอย่างหนักหน่วงอยู่ดีนะคะ โชคลาภยังพอมีมาก แต่ว่าไม่เยอะค่ะ และสำหรับความรักคนโสดที่เกิดวันเสาร์นะคะ ต้องบอกเลยช่วงนี้พักก่อนยังไม่พร้อมเริ่มต้นน่ะ มันยังมีความรู้สึกเจ็บกับสิ่งเดิมๆ หรือมันอาจจะมีความแบบรู้สึกว่าเบื่อๆนะคะ กับความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ชวนกันไปเที่ยวค่ะ ไปหาธรรมชาติ ไปชาร์จพลังหัวใจนะคะ ไปพักผ่อนร่วมกัน แล้วจะมีพลังมากยิ่งขึ้น ด้านสุขภาพของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ก็ดีค่ะ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ และนี่ก็คือเปิดดวงพยากรณ์ของผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
อาจารย์เจนขอนำเสนอกระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระเป๋าสตางค์ที่อาจารย์เจนสั่งทำพิเศษโดยลวดลายที่เป็นรูปเหลี่ยมประกายเพชร ที่จะเปล่งประกายค่ะ ดูดซับรับโชคให้กับคุณ สีของกระเป๋าสตางค์นั้นนะคะ อาจารย์เจนจะจัดให้ตามวันเดือนปีเกิดของเจ้าของที่ใช้ค่ะ เพื่อให้สีเหล่านั้นดึงดูดพลังทางการเงิน ดูดซับ ดูดโชค ขจัดปัญหาหนี้สินให้กับคุณได้อย่างแท้จริงค่ะ กระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เจนจะมาพร้อมกับสหัสตธาตุยันทรงพลังที่รวมพลังธาตุทั้งเจ็ดแห่งจักรวาล เพื่อปรับสมดุลทางการเงิน พร้อมด้วยเงินขวัญถุงที่เหมาะสมกับคุณ ขนาดของกระเป๋าสตางค์เป็นขนาด สิบสาม เซนติเมตร คูณ เก้า เซนติเมตร ซึ่งกระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชคนั้น ราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอค่ะ